สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็แยกนะครับผักสลัด แล้วก็ผักคะน้านะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ จะมีพื้นที่กว้างกว่าเดิมนะครับขึ้นมานะครับ แต่ปัญหาคือ ถ้าเราไม่ได้ปลูกณที่เดิมตั้งแต่ตอนต้นเล็กๆนะครับ เวลาเราย้ายเนี่ยต้นพืชก็ยังไม่ฟื้นยิ่งถ้าโดนลมเนี่ยก็อาจจะมี นะครับต้นโอนเอียงนะครับไปบ้างนะครับ ทีนี้ก็ ต้องดูให้ฟื้นนะครับ เดี๋ยวลองข้ามไปสักสองสามวันแล้วก็ดูนะครับพอฟื้นแล้วเขาก็จะต้นตรง นะครับ นี่มาดูสลัดนะครับ ก็ ในส่วนที่ โฟมในขนาดมันไม่พอกับกระมังนะครับ เราก็จะต้องหามาแปะนะครับตัดเสริมแปะด้วยนะครับเหตุที่ต้องตัดเสริมแปะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าน้ำโดนแสงแดดนะครับ จะเกิดเป็นตะไคร่น้ำนะครับและทำให้ รากพืชเนี่ยอาจจะเกิดสนิมนะครับแล้วก็ติดเชื้อได้นะครับดังนั้นพยายามอย่าให้นะครับแดด ส่องไปทำปฏิกิริยากับน้ำปุ๋ย เอ บี นะครับ ส่วนอันนี้เป็นแปลงที่เราเพิ่งจะย้ายไปนะครับสังเกตว่ามันจะมีรู นะครับรูเราจะต้องหาอะไรมาปิดนะครับผมใช้ฟองน้ำที่ ที่ไม่ใช้แล้วนะครับเอามายัดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้แสงแดดนะครับ ส่องเข้าไปในน้ำปุ๋ย เอ บี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักคะน้าหรือว่าเป็น ขึ้นช่ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะต้อง นะครับใช้ฟองน้ำนะครับ ในการที่ ปิดนะครับ พื้นที่ไว้นะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้เพาะเพิ่มนะครับเพราะว่าแค่นี้ก็โห แยกไม่พอแล้วนะครับอันนี้คือส่วนที่แยกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองเห็นเนี่ย ผมก็จะใช้ฟองน้ำปิดอีกเช่นเดียวกัน แต่มันยังไม่พอนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราจะต้องแยกอีกนะครับ อย่างน้อยเนี่ยผมจะต้องแยกออกไปอีกประมาณเก้ากอถึงสิบกอนะครับด้วยกัน นะครับเพราะว่ากระมังตอนที่เราปลูกเนี่ยกระมังมันเล็กนะครับ ถ้าไม่แยกจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้นมันก็อาจจะไม่โตนะครับเพราะมันเบียดกันนะครับ รากข้างล่างเนี่ยมันเยอะนะครับมันก็จะแย่งอาหารกันนะครับอาจจะโตไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องนะครับแยกนะครับต้องซื้อกระมังลูกใหญ่มาอีกนะครับ เนี่ยฮะ เอามาวางให้ได้รับแสงแดดนะครับแล้วก็แยก นะครับ ในส่วนของขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมอันนี้เราอาจจะไม่ต้องแยกนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้เป็นกอใหญ่นะครับแต่ที่อยู่ในขวดนี้ เดี๋ยวเราก็จะดูนะครับถ้าเกิดว่าอันไหนเราพอจะเอาไปลงกระมังได้นะครับเราก็เพียงแค่นะครับเนี่ยฮะ ยกไปครับแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเห็นรากไหมครับ อันนี้รากมัน อาจจะเกิดสนิมได้ เราจะต้องแช่น้ำเปล่านะครับ หรือล้างน้ำเปล่าให้รากสะอาดก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาไปลงในน้ำปุ๋ย เอ บี นะครับ ที่เป็นกระมังใหม่ มิเช่นนั้นแล้วมันจะเกิดการติดเชื้อ แล้วก็แพร่ระบาดไปถึงผักต้นอื่นๆนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่แล้วนะครับ ตอนแรกก็กะว่านะครับทำเอาไว้กินเล็กน้อยนะครับ แต่พอนะครับแล้วข้าวนี่ต้องขยายเรื่อยเลยนะครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้พาไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวมีข้างในอีกนะครับ ก็แนะนำนะครับ ถ้าหากว่าจะลงผัก เอ บี ผักในแปลงปลูกไฮโดรโปนิกนะครับ ครั้งแรกให้เพื่อนๆลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องขยับแบบผมนะครับ เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วลำต้น ตอนที่เขาขึ้นหนาๆนะครับ เขาจะอาศัยพิงกันนะครับ พอพิงกันแล้วเนี่ย มันก็เหมือนว่าต้นแข็งแรง แต่พอแยกออกมาแล้วเนี่ยในส่วนที่มันพิงกันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้โดนแดดหรือยังไงนะครับ ต้นมันจะยืดสังเกตนะครับ ลำต้นมันจะยาวนะครับ อย่างเนี้ยโอเค ต้นเนี้ยแข็งแรงนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ทั้งที่โดนแสงแดดนะครับ แต่ลำต้นยังยืดยาว เหตุเพราะว่าเขาไปอยู่แบบอัดกันอยู่นะครับ ต้นบางส่วนไม่ได้รับแสงแดดนะครับ ก็เลยทำให้เกิดการยืดยาวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการแยกผัก เอ บี ลงในปุ๋ย เอ บี นะครับ ให้เพื่อนๆชมนะครับผิดพลาดประการใดแล้วขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ